A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้จะพาไปทานร้านขึ้นชื่อเรื่องบะหมี่ในจังหวัดกำแพงเพชร ที่ร้านนี้เลยค่ะ แป๊ะอี่บะหมี่ร้อยปี ร้านแป๊ะอี่บะหมี่ร้อยปี ตั้งอยู่บนถนน หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ จังหวัดกำแพงเพชร ร้านเปิดมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ปี ปัจจุบันก็รุ่นที่สาม คุณใหม่ ช่วยกันทำกับลูกรุ่นที่สี่ ที่มาของบะหมี่ทำเองนั้น เกิดจากรุ่นที่หนึ่ง คุณแป๊ะอี่ เป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ได้นำความรู้การทำบะหมี่ มาประกอบอาชีพขายบะหมี่ทำเองที่ประเทศไทย และก็ได้ส่งกันมารุ่นต่อรุ่น และทางร้านยังได้รับเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นร้านอาหาร หนึ่งร้อย ปี หนึ่งเดียวในจังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยค่ะ ความพิเศษของเส้นที่ทำเองนั้น เส้นจะกลมสวย ไม่พันติดกัน และหลังจากได้ลองทานแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่า เส้นนั้นมีความนุ่ม หนึบ หอม อร่อยกว่าเส้นบะหมี่ที่ทานกันทั่วไปแน่นอนค่ะเมนูที่แนะนำเลยก็คือ บะหมี่แห้งเป็ดย่าง เป็ดย่างเนื้อนุ่มๆฉ่ำๆ หอม ละมุน และทานคู่กับเส้นบะหมี่ที่ทำเองของทางร้าน ต้องบอกเลยว่า ลงตัวเอามากๆค่ะ ใครที่ plan จะมากำแพงเพชรอยู่แล้ว แนะนำให้ปักหมุดมาฝากท้องที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ และยังมีอีกหลากหลายเมนูให้เลือกทาน ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่หมูตุ๋น แห้งยำโบราณ ต้มยำโบราณ และทอดมันปลากรายค่ะ ร้านแป๊ะอี่บะหมี่ร้อยปี เปิดขายทุกวัน เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สอง เก้า ห้า หากใครกำลังมองหาร้านอร่อยๆในจังหวัดกำแพงเพชร ต้องร้านแป๊ะอี่บะหมี่ร้อยปี รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ